สวัสดีครับเพื่อนๆชาว โซเชียลแคม วันนี้ก็ตี 4กว่าแล้ว ตื่นขึ้นมา เปิดดู มีคนท้า Ice Bucket 2คนล่าสุด เป็นน้องโอปิยโรจน์ <laughs> คนแรกเป็นเพื่อนผมเอง2คนแล้วครับ ถ้าอย่าถึง3เลย ไหนๆก็ไหนๆละทำซะเลยดีกว่า มาดู นี่ เพียบเลยน้ำแข็งทั้งนั้นล้วน โอ้โห ลบกี่องศาวะเนี่ย ไม่ใช่ โอ้โห เอาเลยนะ ไม่ต้องมีพิธีรีตองอะไรมาก
หนาวจะตายอยู่แล้วน้องแก้วยายไม่เห็นใจบ้าง รับรักพี่หน่อยน้องนางเห็นใจพี่บ้างเถิดแม่คุณ
ครับ ที่ผมจะท้าต่อไปคนแรก เพื่อนผมเอง อาร์มเมธวุฒิแจ่มจันทร์ คนที่2เต้นธนนท์โควงประเสริฐ และคนที่3ครับ เฮาเพื่อนที่พ่อช่างเอง ถ้าพวกมึงไม่ทำใจมึงหมามา แล้วเจอกัน
หนาวจะตายอยู่แล้วน้องแก้วยายไม่เห็นใจบ้าง รับรักพี่หน่อยน้องนางเห็นใจพี่บ้างเถิดแม่คุณ